เมื่อวานนี้นะครับก็ทำให้ทางด้านของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับเขาก็มีการเตรียมที่จะหารือด่วนในช่วงของบ่ายวันนี้นะครับหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นเห็นว่าการเลือกตั้งสามารถเลื่อนออกไปได้นะครับขณะที่เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ยืนยันนะครับว่าเรื่องดังกล่าวนั้นไม่สามารถที่จะดำเนินการได้เพราะว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญครับ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ 8-0 ให้สามารถเลื่อนการเลือกตั้งได้หากสถานการณ์บ่งชี้ว่าอาจจะส่งผลเสียหายต่อประเทศชาติโดยยกกรณีเมื่อปี 2549 เปรียบเทียบการออกพระราชกฤษฎีกาแก้ไขเพิ่มเติมกำหนดวันเลือกตั้งใหม่หลังจากศาลวินิจฉัยให้การเลือกตั้งในวันที่ 2 เมษายน 2549 เป็นโมฆะ รวมทั้งยังมีมติเสียงข้างมาก 7-1 ให้ประธานกกต.หารือร่วมกับนายกรัฐมนตรีเพื่อกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ โดยเน้นย้ำให้นายกรัฐมนตรีต้องพิจารณาดำเนินการตามพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่ หากกกต.ยืนยันว่าไม่สามารถจัดการเลือกตั้งให้สุจริตเที่ยงธรรมได้ โดยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็สอดคล้องกับข้อความของนายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งใน Facebook เมื่อคืนวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งมีเนื้อหาตั้งใจ จะกล่าวว่ามีคนแต่งชุดผู้พิพากษามาบอกว่า หากบ้านเมืองกำลังติดขัดเดินหน้าต่อไปแล้วจะเกิดกลียุคก็ไม่ควรยึดติดในข้อจำกัดทางกฎหมายและยังบอกต่อด้วยว่าคนที่จะทำเรื่องดังกล่าวเป็นผู้หญิง แต่หากให้ดีควรปรึกษาหารือกับผู้ชายอีก 5 คนและหาก เห็นพ้องกันแล้วก็ควรเชิญหัวหน้าพรรคต่างๆมาปรึกษาหารือร่วมกันเกี่ยวกับการกำหนดการใหม่ทำให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ขณะที่ท่าทีของรัฐบาลนายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวถึงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่า นายกรัฐมนตรีพร้อมหารือกับกกต.เรื่องของการเลื่อนการเลือกตั้งตามที่ศาลรัฐธรรมนูญแนะนำแต่ขอให้กกต.ทำหนังสือแจ้งมาเป็นทางการและหากจะมีการเลื่อนเลือกตั้งจริงต้องอยู่บนเงื่อนไขที่ว่าจะต้องไม่มีการขัดขวางการเลือกตั้งต้องเลิกการชุมนุมและไม่มีการบอยคอตการเลือกตั้ง ด้านนายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการกกต.ระบุว่ากกต.จะนัดหารือกันในช่วงของบ่ายวันนี้ จากนั้นจะนัดพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีโดยเร็ว ส่วนการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่คงต้องขึ้นอยู่กับการหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีและประธานกกต.รวมถึงการหารือกับพรรคการเมืองต่างๆด้วย ทั้งนี้คาดว่ากกต.นั้นจะยึดตามมติของศาลรัฐธรรมนูญโดยเสนอให้รัฐบาลพิจารณาออกพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่ออกไปอีก3เดือนคือในช่วงต้นเดือนของเดือนพฤษภาคมนี้ อย่างไรก็ตามนายชูเกียรติรัตนชัยชาญเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกากล่าวชี้แจงว่าตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรเมื่อปี 2556 เมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมานั้นตามมาตรา 4 โดยจะมีการกำหนดสภาผู้แทนราษฎรใหม่เป็นการเลือกตั้งทั่วไปในวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 ตามพระราชกฤษฎีกาข้างต้นเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในมาตรา 108 และ 187 ซึ่งตามบทบัญญัติในมาตรา 108 จะมีการกำหนดการเลือกตั้งไม่เกิน 45 วันแต่ไม่เกิน 60 วันนับตั้งแต่วันยุบสภาผู้แทนราษฎรและจะมีระยะเวลาสิ้นสุดในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2557 เมื่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดกำหนดไว้เช่นนี้แนวความคิดที่จะแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกฤษฎีกาฉบับใหม่เพื่อเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปจึงเป็นไปไม่ได้เพราะขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 108 เมื่อมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาแล้วต้องมีการเลือกตั้งและปัญหาการเมืองในขณะนี้ควรจะต้องมีการพูดคุยกันไม่ว่าจะก่อนหรือหลังการเลือกตั้งก็ตาม